ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ นะวันนี้พี่เปิ้ลนะคะนำอาหารเจมาให้นะคะ
มี
ค่ะค่ะ
อาหารเจอ่ะสวัสดีจ้ะ
ค่ะ
ฮะ จะกลับ จะกลับไปไหนนะ
โอ้
จะกลับแล้วเหรอ
มีน้อยจะกลับไหนลูก
ฮะ
มีน้อยจะกลับไหนลูก
จะกลับแล้ว
มีน้อยจะกลับไหนบอกหน่อยสิ
ยังครับ มน
กลับจำปาดงค่ะ
อาบน้ำ เพิ่งตื่นมน
กลับจำปาดงนะไปขึ้นรถ
อันนี้
เปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยวเราไปกันเลย
อุ้ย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 แม่มีอะไรมาอุ้ยไปกับแม่เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปบุญไปกับแม่ไปกับแม่เลยเอ้ยทิ้งแบะเลย
เราไปเล่นที่รถ
ไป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  ไป
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าให้หนูก่อนไปด้วยกันนี่แหละไปด้วยกันนี่แหละ
ไป เออ ไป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 
ออนมาล่อแล้วเนี่ยถ้างั้นไม่มีทาง
ไป อ่ะนะเพิ่นมีกับข้าวมาเนาะ
อ๋อนี่ไงกระโปรงที่เขาอยากใส่ตั้งแต่เมื่อคืนไง
พี่เปิ้ลนะคะ ไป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 รถตู้เลยไปรถตู้ไปเร็วได้ของเล่นแล้ว เอ้ยสุดยอดเลย
ยากอย่างที่คิด
เฮ้ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะเนี่ยจ้าแป๊บหนึ่งค่ะพี่เปิ้ลแป๊บหนึ่ง อ่ะแล้วก็นำกระเป๋า <coughs> เออ มาแล้วนะคะนี่ค่ะ รอสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย มีของรอสำเร็จแล้ว
กินข้าวก่อน
โอ้โห มีของรอสำเร็จเลย เอ๊ะตอนแรกเราคิดว่าจะยากแล้วเนี่ย ที่ไหนได้โอ้โห
กอกเลย อย่าบอกแม่พีส่งอย่าบอกแม่พีกลับกอกเลย
โอ้โห ของเล่น ของเล่นเนาะ ของเล่น อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเดี๋ยวเขาจะไปทางนู้น
ผู้ใหญ่ใจดี
เอาอะไร อ่านะคะ นี่ค่ะ
นะครับได้มาถึงแล้ว
พี่เปิ้ลนะคะ
นะส่วน
มีของ
หมาย
นี่อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมกินซื้อเอาไว้กิน
ใช่
โอ้กินข้าวมื้อเช้าก่อน นะนี่ค่ะ
พี่แอนคือเป็นเกี๊ยวกุ้งไอ้เป็นขนมจีบกุ้งนะ
อะไรนะ
โอ้นี่ไงพี่แอน
ไหน <laughs> แอดชัยบอกว่าของแอดแอน <laughs> อันนี้
เราเห็นเดินทางบ่อยเยอะหิวไง
อ๋อค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะโอ้พี่เปิ้ลเอาอาหารเจมาฝากขอบคุณค่ะ
ได้โชคอีกแล้วเหรอโอ้
เจ็บใจลืมหยิบ
ค่ะ
โห
ได้ได้
เมื่อวานไม่ได้ถาม
ได้ได้จุดจุดจุดด้วย
อ่ะ เมื่อวานไม่ได้ถาม
จำไม่จำได้ไหมที่ที่ลุงประกาศอันแรกเลยที่มีสามเก้าอ่ะ
เหรอ
ที่มีสามเก้าอันแรกเลย
อ๋อ
เออ
อ๋ออันแรกเลย
แล้วก็มามาอันหลังด้วยก็อย่างนี้ไงวนไปวนมาไง
ไม่เอาอันสุดท้าย อ๋อ
เออ
คือจำอันนั้นอันเดียว
ไม่พอดีลอตเตอรี่นั้นเลขเลขหน้า ค่ะเลขหน้า
ว่า
<laughs> อ่ะทานข้าวทานข้าวนะ
อันนี้ก็เป็นขนมจีบซาลาเปา
นี่ ฮะ
ขนม
เหรอ
อะไรอีกอะมีอีหลายอย่างแม่เขาเตรียมมา
โอ้
พี่พี่ก็ร่วมมาด้วย
เอ๊ะอันนี้เป็นเป็นไอ้ขึ้นชื่อของเมืองพิษณุโลกหรือเปล่า เนาะข้าวเกรียบอะไรที่มีงาดำ โอ้นั่นแหละ นะ ค่ะโอ้มีข้าวเหนียวด้วย
แอนหลับสบายดีไหม
สบายดีค่ะคุณแม่ขอบคุณมากค่ะค่ะ
อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี น้องแอนด้วยนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นสหายสายอากาศฝากบุญกันมาทางอากาศ ก็ขอโมทนาบุญนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี น้องแอน ผู้ใหญ่ใจดีน้องแอนทุกท่านนะคะ มีความสุขกายสุขใจนะคะ ขอให้มีความสำเร็จทุกอย่างในสิ่งที่พึงปรารถนานะคะ คิดอะไรก็ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการนะคะ
ขอบคุณแม่นกค่ะแล้วก็น้องแอนก็ต้องขอบคุณแม่นกด้วยนะคะเขาเรียกว่า
บุญสัมพันธ์
ไม่รู้ควรจะพูดสิ่งไหนเนาะนะคะค่ะก็ค่ะดีใจที่ได้รู้จักค่ะนะคะค่ะ
บุญสัมพันธ์กัน ค่ะ
ก็มีคนชมแม่นกมานะคะหลายท่านหลายท่านเลยนะคะค่ะนะคะในเรื่องด้านหลายๆด้านของคุณแม่นะคะ
มุมมุมข้าวเหนียวมาทางนี้นะคะมุมข้าวเหนี้ยว
โอ มีข้าวเหนียวอีพี่เปิ้ลน้ำเต้าหู้นั่นเห็นไหมพี่เปิ้ลดูแลอาหาร
มี
ทุกอย่างเลยนะน้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวนะคะดู เอฟ ซี โอ้ <laughs> โอ้ เอ๊ะอ่ะ ท่านดอกเตอร์มีอะไรเนาะ
พิการ ของหลองรามา เราจะรวบรวมแล้วก็เอาไป ให้กับมูลนิธิของรามาธิบดี คือผมผมผมสองคนนี้เป็น คนไข้ของรามา
อืม
ก็เลย
เราก็จะนำเงินนำเสื้อผ้าไป
ก็เลย รับตรงนี้มา
ค่ะ
เราก็ทำทุกปี ปีละสองครั้ง ได้เท่าไหร่ก็ไป
อ่ะ โอเคนะคะก็ อ่า ทานข้าวทานข้าว
ทั้งอาหารแห้งอาหารคาว
อืมอันนี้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 ขึ้นรถบ่
ไม่รู้
เอออันนี้อันนี้มีน้ำเต้าหู้เด้อ
มี น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้แอนก็กินได้นะ
นี่นะอันนี้ นี่ไงแกซื้อเจมาฝาก
น้ำเต้าหู้ย่าก็กินได้
เออกินได้ นู่นนะคะ
อันนี้ก็หมูสเต็ก
นี่นะ น่ารักมากเลยค่ะน่ารักมาก ด้านนู้นก็เป็นข้างในกาแฟข้าวกาแฟเด้อกาแฟ ลุงช่างชงกาแฟนะโอ้วันนี้หล่อเลย อ่ะลุงช่างมานี่
คันละกล่องละกล่อง
นี่นะ
นี่ไง
ค่ะ
เจได้นะ
ได้ค่ะ
อันเนี้ยต้องแบบ
ดุกย่างดุกย่าง
ระหว่างเดินทาง
นี่อ่ะพี่แดงนอนหลับฝันดีไหม
ไม่ต้องจอดเลยอยู่ในรถเลยยาวเลย
ฝันผมไม่มีปัญหาเลยฝันตลอด
ฝันตลอดเลย
เออ
เก็บใจตัวเองเนี่ยหยิบหยิบ
โอ้ ไม่ขับรถคือขึ้นแล้วหลับ
จา
ฝันว่างูรัดเลย
สอง
ค่ะ
เมื่อคืนงูรัด
อืม
โอ
อืม
ข้าวเหนีย้ว
รู้สึกจะเจอเนื้อคู่กับ
น้ำพริกปลาร้า
โอ
งาน
้ เราเรียกชื่อแกผิด
เอ่อหมูสามชั้น
แกชื่อพี่ทิพย์
ไก่ทอด
เออพี่ทิพย์
ตื่นมาไทยรักไทยทีนี้
จ้ะ
เอ่อ
อืม
อะไรนะหมูปิ้ง
ฟังมาอยู่แล้ว
อืม
ซื้อแบบรีบมากเลยกลัวไม่
อืมขอบคุณพี่ทิพย์ค่ะ
โอ้โห นี่ขนาดรีบ
นะ
อันนี้อันนี้น้ำเต้าหู้ปัง
นะเนี่ย
น้ำเต้าหู้นะคะ
โกะ
นี่ YouTube เด้อมีน้ำเต้าหู้
มา
แอดชัยน้ำเต้าหู้ปลาต้องโก
อ๋อเนี่ยข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มีนะ
นี่ค่ะ
จะอยู่
<laughs>
หมูปิ้งมีนิดเดียวเหลือนิดเดียวในตลาด
แท้ จะอยู่ทานอยู่อยู่อยู่ท้องได้นาน
รู้สึกว่าแอดชัยจะเป็นห่วงแอดแอนเป็นพิเศษเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ อยากให้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งเยอะๆเวลา
กลัวไม่ได้กินใช่ไหม
เวลาเดินทางจะได้
อิ่มท้อง <laughs> เอ๊ะทำไมวันนี้หน้าตาสดใสเมื่อคืนมีอะไรหรือเปล่า
กินนาน เออ ไม่รู้สิ
อะ
ไม่ก็คือสดใสอย่างนี้อยู่แล้วแต่เมื่อคืนนอนเร็วคืนนั้นนอนดึกมาก
อ๋อเหรอ บอก
คืนนั้นเกือบเท่าไหร่เกือบ หกทุ่มอะ
<laughs> แน่ใจนะ
ใช่แน่ใจครับ
อ๋อค่ะ <laughs> อ๋อพอนิ่มก็กำลังกินอร่อยเลยนะโอ้โหดู
<laughs> โอ้โห สดใส
เออเนี่ยแบบบ้านๆนะเนาะ
นี่ ครับ
อืม
โอ้โหนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ขึ้นรถบ่เสือ อู้
แม่นกน้อยไม่เอาจะขึ้นรถแล้ว
อ้าวได้แล้วได้แล้วได้
รับประทาน
ไหนอวดหน่อยอวดหน่อย
ของเล่นแล้ว
ไหนไหน
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ว้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ได้ของเล่นอีกแล้วเหรอ
เอ้ย ได้ของเล่นแล้วเขาจะขึ้นรถได้เขาขึ้นรถได้เออ เขาขึ้นรถได้อย่างนี้อ่ะนี่นะเพิ่นก็
คือตั้งแต่เรามาถึงพิษณุโลกเนี่ยเขาจำเราไม่ได้
เออเขาไม่ได้รู้กับอยู่กับเราเลย
เขาวิ่งหาแต่เบ๊ะเบ๊ะ
ไม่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 ใช่จำไม่ได้
<laughs>
ฮะ
ความหมายคืออยู่กับสว
อ่า
อ่ะ
นายกมานานประจำอยู่แล้ว
อ่า
ก็ขออยู่กับเบ๊หน่อย
ได้เปลี่ยนคน
ใช่
ใกล้ชิด
เออก็ประมาณ
อืม
ไหน
นั้น
เปลี่ยนคนอ้อน
ดูดูไหนดูไหนป้าแอนดูดิ
ค่ะเปลี่ยนคน
เออ
ช่วยไหม
อ้อน
เปลี่ยนคนอ้อนชั่วคราว้นะฮะ
ช่วยไหม โอ ยช่ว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 ย
เขาลืมเสือหรือยังก็ไม่รู้เนาะ
ช่วยช่วย เขาไม่ลืมป้าแอนหรอก
ไม่ลืมเหรอ
โอ้ไม่ลืมหรอกไหนโชว์โชว์ให้ เอฟ ซีดูโชว์ให้
เขาไม่เคยลืมใคร
เอฟซี ดูว่าโชว์ให้ เอฟ ซี ดูสิ ใครซื้อให้
มากเลยนะป้าไทยบ้าน
แม่เปรี้ยวซื้อให้
โอ้แม่เปรี้ยวซื้อให้เหรอ
อ่ะอ่ะ bye bye ยัง bye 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 คลิปนี้ก่อน bye bye
ไหนปลาอยู่ไหนอ่ะไหนพาเสือไปดูปลาหน่อยเสืออยากเห็นปลา
นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไหนตรงไหน